รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะวันนี้ครัวอาเซียนของเราพามาที่โรงแรมชื่อดังกลางกรุงเทพมหานครก็คือโรงแรมปทุมวันปรินเซสนั่นเองนะคะณที่แห่งนี้มีร้านอาหารเกาหลีที่มีชื่อเสียงมากๆอยู่ร้านหนึ่งเขาเรียกว่าได้รับรางวัลมาสารพัดรางวัลกวาดมามากมายทีเดียวถือว่าเป็นอาหารเกาหลีตำรับแท้ๆเพราะว่าคนที่คุมอาหารผู้จัดการอาหารเป็นเชฟใหญ่ด้วยเป็นสาวชาวเกาหลีจริงๆนั่นเองนะคะดิฉันอยู่ที่ร้านอาหารเกาหลี Kongju นะคะกับมาดามคิมฮันนาซึ่งเป็นผู้จัดการห้องอาหารและเป็นเชฟใหญ่ที่นี่ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ 안 녕하 세요
สวัสดีค่ะ 안녕하세 요
안녕 하세요 อยู่เมืองไทยมานานยังคะเชฟ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วกี่ปีคะเนี่ย
20 ปีได้แล้ว
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อแต่ยังดูเป็น เกาหลีแท้ๆอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาเพื่อมาดูแลร้านอาหารที่นี่โดยเฉพาะหรือเปล่าคะมาดาม
ที่นี่เมื่อก่อนไม่มีอาหารเกาหลี
อ๋อ
อ่า ไม่มีแล้วก็เปิดโรงแรม ครั้งเดียวครั้งแรก
ข้างอาค่ะค่ะ
เปิดแล้วก็ ต่างขึ้นก็ตรงซีรีส์เกาหลีอ่ะเดจังเกิม
อ๋อกำลังดังแดจังกึม
รสชาติจากเกาหลี ingredient จากเกาหลีอ่า
อ๋อ วัตถุดิบก็จากเกาหลีเลย
วัตถุดิบ บาง ผักสดทุกอย่างก็ไทยแลนด์แต่ว่า ingredient ค่ะซีอิ๊วแล้วก็พริกเกาหลี
อ๋อผักไทย ค่ะเครื่องปรุง เห็นบอกว่ามาดามลงมือ ปรุงอาหารให้สูตรเมนูอาหารเองหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็วันนี้ก็เลยจะแนะนำอาหารที่มาดามเลือกมาแล้ว
อืม วันนี้แนะนำชาหวัง Royal Cuisine นะคะ
โอ้โห
อ่า
Royal Cuisine
ค่ะ
มาจากวังหลวงเลย
ค่ะ
ค่ะนั่นก็คือ
กุ้งชาหวังเทฮาเนงเชนะคะ
เรียก อ๋อนี่แปลว่ากุ้งชาววัง
ค่ะมีซอสมัสตาร์ดค่ะ
อ๋อซอสมัสตาร์ด
มัสตาร์ดแล้วก็กุ้ง
ค่ะ
tiger prawn นะคะ
อ่า
อ่า กุ้งเสือแล้วก็มีเกาลัด pine nut อันนี้ก็กะหล่ำปีม่วงสาลี่
โอ้โห สาลี่ด้วยเหรอคะอ๋อ
ด้วยค่ะสาลี่มีหลายอย่างอีก
healthy food เลยนะคะ
ค่ะ
ลองชิมดูนะคะ
ค่ะ
สุดยอดเมนูของแดจังกึม
ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อยหวานๆอ่าฮะ
อ๋อหวานหวานนิดหน่อยคำโตมาก
ค่ะ
อืม อร่อย
รสชาติหวานๆอันนี้ใส่น้ำผึ้งนะคะ
หวานหวานเปรี้ยวๆกลิ่นกระเทียมหอมๆ
จะใส่ อืม
แล้วก็กรุบกรอบจากสารพัด ผักหลากสีที่ มาดามได้บรรจงใส่มาก็อร่อยนะเรียกน้ำย่อยได้อย่างดีทีเดียวอันนี้หนึ่งจะอร่อยมากเลยสำหรับแดจังกึมมื้อแรกของเรา
ใช่ อืม
<laughs> อันนี้ข้างๆคืออะไรคะสวยงามมากเลย
<laughs> อันนี้ก็น้ำอบเชยนะคะภาษาเกาหลีสุจงกวา
ซูจองกวา
ค่ะเชยใส่แล้วก็ขิงด้วย
อืม
แล้วก็อันนี้
หอมมาก
อันนี้พุทราแห้งด้วย
อันนี้ ไม่เคี้ยวเลยใช่ไหมคะอันนี้เคี้ยวทานด้วย
พุทราแห้ง อืม
นี่ทานเหมือนขนมเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ homemade ค่ะใส่น้ำผึ้งด้วย
ไม่หวานเลยค่ะ อืม
จริงๆอาหารเกาหลีสมัยก่อนก็ใส่น้ำผึ้งไม่ได้ใส่น้ำตาลเราหรือผลไม้หวานๆค่ะ
อืมเกาหลีน้ำผึ้งเยอะเหรอคะ
รสชาติธรรมชาติค่ะ
อืมออเดิร์ฟตามด้วย เครื่องดื่มคล้ายกับขนมหวานก็อร่อยสุดยอดแล้วสมกับได้สารพัดรางวัลมาจริงๆแต่ว่าเรายังไม่จบแค่นี้เรายังอยู่ที่ร้านอาหารเกาหลี Kongju อยู่อีกพรุ่งนี้จะมาให้มาดามคิมฮันนาแนะนำต่อในฐานะที่เป็นเชฟใหญ่อาหารอะไรอยู่ในตำรับของแดจังกึมกันอยู่บ้างนะคะมากันได้ใครสนใจชมรายการแล้ววันรุ่งขึ้นไปทานเลยเนี่ยชั้น2โรงแรมปทุมวันปรินเซสวันนี้ขอบคุณ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม
มาดามคิมมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับรายการพรุ่งนี้กลับมาติดตามรายการครัวอาเซียนกันใหม่กับเรา2คนวันนี้เรา2คนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
แม่ไหนๆก็มั่นใจอาหารสด CP
แม่บ้านค่ะ แม่ครัวค่ะ แม่ศรีเรือนค่ะ แม่ยกค่ะ
แม่ยายค่ะ
คนเนี้ยแม่ทูนหัว
แม่ไหนๆก็เลือกใช้อาหารสดสะอาดจาก CP
เนื้อไก่ที่เลี้ยงโดยไม่ใช้ฮอร์โมนค่ะ หมูสดที่เลี้ยงโดยไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงค่ะ
ไข่ไก่สดสะอาดค่ะ จากไก่ที่เลี้ยงโดยไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ
แม่บ้านนับล้านมั่นใจ CP CP เติมชีวิตที่ดี